อยากกิ๋นต๋ำกระท้อนเจ้า เลยเอาลูกพีชมาต๋ำ ลูกพีชอันนี้หันมันแดงๆ นี่มันเปรี้ยวนะ สมศรีก็จะสับๆๆ หื้อมันเหมือนสับมะละกอเนาะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปต๋ำเจ้า ใครไม่เคยต้องลองนะเจ้า มันเหมือนต๋ำกระท้อนเลยนะ เหมือนตำกระท้อนเลย เปรี้ยวมาก ลูกพีชอันเนี้ย สีสันสวยงามเนาะ <laughs> แต่มันเปรี้ยวเจ้า ต๋ำใส่กระเทียม ใส่ลูกพีชลงไป ใส่พริกป่นนะเจ้าวันเนี้ย ใส่ชูรส ใส่น้ำตาล ใส่พริกป่น ตามใจชอบเลยเจ้า เหมือนเราตำกระท้อนน่ะ ถ้าตำกระท้อน คนเหนือมันจะเอาพริกไปคั่วก่อนเนาะ ใส่น้ำปลาร้า แค่นี้แหละเจ้า เสร็จเรียบร้อย ไข่เจียวซะ อร่อย แดดออก มากิ๋นข้าว หิวข้าว ไปทำงานได้กิ๋นข้าวตั้งแต่มันเสีย ตำลูกพีช ตำลูกพีชเจ้า มันตำต้องเลย มันตำกระท้อนบ้านเราเลยนะ กลิ่นมันเหมือน อร่อย <laughs> อร่อย ไข่เจียว หิวข้าว กลับมาจากตี้ทำงานก็หิวข้าว เอาอะไรลูก มากิ๋นข้าวก่อน เหมาะ ต๋ำอันเนี้ย